fc เพิ่นคอมเมนต์ถามว่าอ่าคือบ้านนีกครอบครัวบ้านนี่แบบฐานะดีโบอย่างประมาณนี้นะเมนคือแบบมันเป็นคนรวยอย่างประมาณนี้นะจึงมาเอาสะพรอนได้เสะพรอนรวยแหงเนาะสบายดีกลับสบายดียมแรงด้ยอยพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้กับมาหอดเฮืออของอพอลุงแล้วเนาะมาหอดกะนั่งพักผรอนข้าวนึ่งพี่น้องเลยกะ ก้าวข้าวสู๋อ่าเกียมเครื่องคลองเนาะเกียมแนวอยู่แนวกินอ่อเศรษฐโหงทานมืออื่นพี่น้องเลยดุยเมนเมนเมนูก็คืออ่าทอดลูกซิีนแล้วก็ฮอนดอกเนาะโดยวเด๋วเมือนก็มากะเกียมสกอนพี่น้องเลยเมนเกียมงานมืออื่นเมนก่อนจะใส่บาทเลยล่ะอ่าการบรินตใจคือกันเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นบอกคือกัน ใส่บาทตอนเศร้าหน่อยเนาะมือนี่ต้องโดยมือนี่ต้องตื่นแต่เศร้าเนาะมือเนะาะโดเกมาบุ้งคึงโดยเกมอามุางม้งคึงหกโมงหายหอด,ดวัดเนาะโดยอ่าสถานที่เนาะอยู่วัดอ่าพลสวรรค์นนหน่อยเนาะโดยปลสวรรค์โดยปลสวัสด์วัดในทางค้าปานอ๋อโหจากนเนาะเคยอ,อยู่สวรรด์นาเกียรติบอกบอกเอฟซีเพื่อนเลยข้เคยอยู่จากปี าที่ฮาีองแอย่ตัวเมืไก่สอนเคยอยู่อ่าตัวเมืองไกสอนหาปีโอ้ดยได้กินมาะเพทขวดอะไรเด้อวันนี้กินปะเพทอะัรก็ลังเห็ดแจ่วเมนเมนแล้าเห็ดแจ่วกินแห้งอะไรเนาะตั้งี่อยากสมัครเลยพี่น้องเอ๋ขออภัยหลายๆเด้อหลายเติมพี่น้องเมนอ่า เอ้ยพเ่นใส่แพกแล้วแก๊สนึ่งไออันนี้หอบที่สองเนาะมาล้กสมัครแล้วตอนนี้เอากระสีซอยๆเป็นสินสินประมาณนี้เนาะซอยเป็นสินสินประมาณนี้ ไว้สมาร์แล้วไว้แล้ว,ว <c oughs> เอาเอาอลาีล่างขึง้ขนล,ล่างขึ้นโดยล่งางนคะื้นบรรยากาศเย็นขนาดีโดยแม่อากาศดีแหงบืนพนบตโต๊ะก็ร้อนตอนใส่บาทอ่าน่าจะบโุโต<ว>๊ะด้วยไอ้ด้วย ปกติเห็ดบุญเห็ดจีนอย่างเนี้ยบบกอยตกเด้ด้วยโอาตกเนาะอากาศยนอ่าไกล้ซอนเนี้ยอากาศดีแห้งเนาะเพราะว่าอเฮือนพอลุงฝนจะแบบอยู่อยู่มามาโซนนี้ฮะนะแบบมันโล่งๆนะเพราะว่าฝากไปนี่โดยแมนเป็นโซนที่แบบโบเออยรแต่กาไปฝากไปฝากเบื้องนีไอจะมีถุงนาโดยแบบเดียวเนี่ยจะมีถุงนาย่างไป ตอนนั้นตอนที่ว่าเขามาเฮียนยังไปเก็บผักแงงอยู่แม่ดยเมนสารพอลมาเฮียนแแพทย์เนาะพี่น้องก็มาอาศัยอยู่เพื่อนพอลุงนี่แหละมาเฮียนแพทย์สามปีกัวๆัวเนาะก็มาอาศัยนาครอบครัวเพื่อนมาอยู่นําเอื้อยอ้แล้วก็อยู่นําพอลุงแล้วก็แม่ป้าเนาะก็หักแพงเพ้่นคือเป็นพอเมทเทๆแสดงว่ากินข้าวบดไหลจะสอบเยอเนาะ โดยเมนเมนอ่าเพิ่นเลี้ยงจนอ้วนพี่น้องเลยจักซัมได้เบิดเข่าลายเล่าเติบตั้งแตนละลานยังน้อยโดยตั้งแตนน้องๆกระจ้ายังน้อยลานจะง่ามอยู่ข้างหลังเนาะโดยสาวพีที่มาอยู่อันนี้เพิ่นเกิดตั้มลังอันนี้เียนจบแล้วโอ้เออยืนเออสบายดีเนี่ยลูกสบายดีเนี่ย คืนแล้ว่ะคืนแล้วคืนแล้วคืนไปแล้วลานสาวน้องมูนาม่ยาเด้นี่น้องมุญายี่บอกเขาได้เอาไหมมายืนแกไปให้ปิดจือได้เด้นี่เอาไ้กินเด้ขนมอยู่บนเสื่อนะอยู่พี่กับมีลานสาวคือกันเนาะอยู่พี่กันอยู่บ้านโขกกับมีลานสาวน้องเมย่าด้วยมาพี่ก็จะมีน้องมูนาเป็นลูกของไอ้ส่วนหลายอัน อ่าพ uh ี huh. ่น้องของแบบลูกป้าลูกลุงบองสิเนส่วนหลายนี่ผู้ชายจะแต่งงานไวก่อนนะโดยผู้ชายจะแต่งงานไวก่อนเนื้อลเขามี่หรอเขามาสวรรค์บริโภคเอาผืนหน้านะตาซอยเนาะอ๋อิ่นกลับเมื่อบ้านแล้วไอ้อยโดยมื่ออื่นกะส่วนเพิ่นอยู่ใสเมียนเมียนส่วนเพิ่นอยู่โดยเอาบนน้ำกันหน่อยเอามานอนคืนเพิ่นก็เลยบ่ได้มานำนะ โดยมาเอาบุญนำกันกับส่วนเพิร์ยูบุหัวเพิ่นสีมาทานโบเนาะเพราะว่ามันมันเศร้าเฮงดิไอเมียนต่เศร้าบ่เมียนเมียนเขาตรงไปวัดแต่เศร้าเพื่อว่าหนึ่งเนาะเขาตรงไปให้ท่านใส่บาทแล้วก็ไปเกี่ยวเครื่องของนี่แหละโดยมื่นกับซีได้ค้นพวกอทานเตาอย่างคือรลุดนะเราจะเอาแต่เอาเอาแต่อยู่เงินผิดอลไไป เมนแล้วก็เป็นในะอยู่ในะกินที่ว่าไม่ออกไม่โยมกบไล่ไลครอบครัวอยู่นะไอ้ที่ว่าปเป็นเหตุหงทานก็สิมีอาหารที่แตกต่างกันโดยเมนเป็นงานงสิน่ใไญ่แต่การทอดลูกซ้นก็สิมีแต่ครอบครัวเฮานี่ <Okay. S 1> แหละ <Okay. S 1> เห็นอย่างอื่นมีเบิดแล้วเนาะก็เลยว่าเอาเมนูอื่นนะที่มันแตกต่างกันเลยลูกซ้นฮอนดอกกระเจ้าก็จะมากินนะนิดหน่อยกินแตงกวาเขาทินดีไปรุ่นกินมืเสร็จเ <c oughs> นาะเห็นเนาะ เมนเซีแท้อ,อยูอ่ในเฮือนนี่เอื้อยอ่าเอื้อย2คนนี่ซ้ําม,มาเป็นเซฟเด้โดยแม่นป้าเฮาเลยแม่นป้าอ้ายน่ะเป็นเซฟโดยแต่เฮาน่ะเป็นน้องเซฟอคือน้องเซฟนี่แบบว่าเฮ็ดกินบ่ได้เป็นคือเซฟได้บ่เป็นน้องสาวของเซฟซื่อๆแบบนั้นบ่แม่นแมแต่งกินบ่เป็นคือเซฟเนาะแต่ว่าเอื้อยแต่ว่าเอื้อย2คนนี่เป็นเซฟ เป็นยังก็ว่าเป็นเสพแต่ก่อนเพิรนแตงกินบอกเขามาเย็นนะเมนเพิรนแตงกินงกายเย็นน้ำฝนอยู่แต่ว่าจะได้สูตรเล็กๆเน้นๆเนาะกายเยนแผลบวมหมอแกงสอนให้เปล่ยนมาผักตัวนี้แต่ตอนนี้เพิร์นแตงกิน้งยึดอปู่นโดยจะช่วยกันช่วยเพิ่์นแตงแต่ว่าเพิ่์นจะเป็นคนแบบอ่าเป็นคนพาเห็ตุนะเขาก็เป็นลูกมืออแบบนั้นบ่ฮะโดยเมน ฮักกันโู้ได้พี่น้องเลยฮักกันเราให้ฟังนเนาะยังบูทันได้เราให้บอลันฟังเลยพี่น้องอ <c oughs> เป็นยังไงเป็นยังไงนองซฟบเลยโมเมนเซฟแน่นอนโดยนองซีบเมนเฮ็ดกินประเภทแบบนี้เมืออ่อคนกินอะไรบ้าอขอบอกขาพัดพัดกระปอกพัดกระเพราเนี่เป็นวนาะอ่ากระเพราได้อยู่แต่ว่าอาจจะถือปาก เดอะไรกับบดถึกใจเดโดยเห็ดได้แต่ว่าอาหารพื้นบ้านโดยเห็ดเห็นเ็ดได้อยู่โดยโดยเป็นแบบนี้พื้นบ้านคือว่าแล้แกงเห็ดแกงไก่เมนเมนหลาบหมูลาบจีตลาบปลาเห็นมันเห็ดตำปลาตำปูเลยแซ่บอย่าบอกเรอยากเป็นดนะครับโอ้เนาะว่าได้ยินแหละกับแกงหัวเลยพี่น้องไงเราอยากเป็นใดว่าสั่ง เดี๋ยวเราถามบาลันมาก่อนเนาะเดี๋ยวสิถามก่อนว่าเพิ่นเห็ดยังเป็นเนี่นยเนาะใครไปอยู่ฝั่งไทยนี่ยหนึ่งเขาเป็นอยู่บ่โอ้เป็นแล้วบอก <c oughs> โอ้อยู่ฝั่งไทยกับหนึ่งเขากินเองบอกยู่ฝั่งไทยกับไปถึงหนองเขาได้ได้คาตะกี้โอ้อปีเจ็ดเขาแดงเขาหมูกรกกอบเป็นเบิดแหล่เขาโมแดงเขาหมูกรอบเนี่ยพัดกระเพอบพัดกระเพาโอ้เป็นเนื้อ เอาต้องหนึ่งเขาบอยพี่น้องฟังไทยเพิ่นจะกินเขาเหนียวไว้เหีเ้ยอยู่ตลาดไนดะ้ประมาณหกเดือนลุงเขาเหนียวขายหนึ่งเขาเหนียวกกนยหนึ่งเขาจเจ้วเป็นแผงใหญ่ๆสูงโอ้ขายมาแล้ว,วเลยเลยลำบากมาเลยลำบากเลยลำบากขายเลยเลยลำบากนี่คืออ่าเห็ดยังเนยนี้น ลบากแบบได้ลับบแบบฮางิหนูเนี่างเงินใสเองบอกรือว่าจังไรหาเงินใสเองก่าจะมาเอาซัพพยังหาเงินแตงเองเลเห็นเน่ยเกี่วอไรนนเกี่ยวผมีเงินค่าดองเนาะกวาีไมกวาสิามอยู่เห็นคอมเมนต์ของเอซหลายท่านเพิ่นคอมเมนต์มาไองอกวาวยังบดีีเลยแบอยังบมี งินล้นลวนเงินเห็นเบียาน่ะยต้องเมื่อเบิ่งแหลพี่น้องเลยพี่น้องว่าจังไดเนาะอย่างไหสารพจพรเมื่อเบิ่งบานบาลั่นอยู่บอดี้ได้เมื่อไดเนาะเข่าหน้าในเท่าปีอะไรเกิดเกิดหาสิบสองเม่นบอโอ้เอาในใส่บอกว่าบรด้เห็ดฮะคือว่าอ๋อคือพ่อเมนะเห็ดหมอ ก็ว่าอันไอ้น่ะบริยูเนาะจ้างเอานะโดยเดี๋ยวเราจะโดยไ็จ้างโดยได้นะอสูเวกมีแต่ลูกเต่าเลยอ้ายก็เป็นอยาที่พี่น้องเลยกับโดยจ้างไปเลยแบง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 คือผุ่นกามีทีนาคือกันเนาะโดยกีลามาอยู่พี่มามามากีลามาอยู่พี่ลูก มาเพิ่นก็อยากเขากล้องน้ำเด้อพี่น้องเลยมานั่งพี่มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่มานั่งพี่มามามาเขากล้องน้ำกันลูกมะเออแต่หาขึ้นอย่างเลยพี่น้องควายกำลังอยากพูอยากเห็นเนาะกำลังซอกพู แจกว่าสิถามยังไรไอ้เมื่อกี้นี่อ๋อเนาะอ่าลืมอะไรพี่น้องเลยลืมข้าวเลยเนาะ FC เพิ่นคอมเมนต์ถามว่าอ่าคือบอล่าหนี่ครอบครัวบอล่าหนี่แบบฐานะดีโบอย่างประมาณนี้นะเมนคือแบบอันเป็นคนรวยอย่างประมาณนี้นะจึงมาเอาสะพรได้สะพรรวยแห้งเนาะาไหยอกเลยเอาเม็ด เป็นยังคือตัดินใจมาเอาประมาณนี้นะผอยางโงประมาณนี้อะไรกาบสะพอนดยสะพอนี้ต้องแบบว่าอันประมาณแบบว่าต้องแบบเอาคนที่รวยอย่างประมาณนี้นะดยอันนี้คือตอบได้บอกรู้ที่วอรให้คนฟังเนี่ยเด้อโอ้คอบคัวท่านาตะกี้กับเป็นเมค้าซาวขายเนาะรักนะดยต่อมากะเหตุหน้านำเน่นะะด้วย ปัจจ so, uh ุบ mm. mm. okay. ันนี่พ่อแม่์บริกาขายแล้วเนาะอยู่สารวัตรแถวไตอีกแล้วแถวอยู่คงสุดอนเนาะโดยเส้าขาขายเลียวกัปัจจุบันกเส้าเห็ดหน้าขอมันนะทั้งขาขายทั้งเส้าเพราะว่าเรื่องกับสางของกัวแล้วโดยน้องสาวก็บสางของกัวแล้วโดยแต่พ่อแม่ก็อายุแก่แล้วนะอืมมันแต่ละคนมีเบียกใครเบียกมันอ่ะนะโดยมีแต่ส่งเงินให้พ่อแม่ส่งเงินให้พ่อแม่เอ้า คือเพิ่นกะแเก่แล้วเท่แล้วเนาะเพิ่นกับบริเฮ็ดยังะนะยยกันนะโดยไลยกะบห้บรายแต่แต่ความจําเป็นเดือนะดือนหลานหล,าหลาุงเสนามาดลุงเสนาอะไรเมียม,มายก่กับบุคลลงไ้บรายยังโบหอดเดือนจำนนอือยังบ่หอดเดือนกะถ้ากะแต่งงานได้อจักมือกอับเจ็ดมืออะไรดิฮะ7<ะ>ดมือวันที่สิบหาวันที่สาวสง okay. อืเ้าสามน่อยเนาะเ้าสามหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเนาะกะ่ยังบุ้งเอียงก็มีใส่ใจคอบอยังต้องได้ปรับกันอีกหลายอย่างอยู่มาสองปีกว่าแล้วโบหมายถึงการใส่ซีวิตคูนี่นะไอ้อือดยเมนลมในโทรศัพท์มันตรงอีกอย่างหนึ่งมันบอจะได้กระเที่ยวมาหาตลอดอยู่ จากแนวใด้านาะงพี่น้องเนาะ่อยาาเขากันบันไดด้วพี่น้องเอ้เที่ยงกันมาดินซื้อไรไอ้น้ำปลาน้ำลูงอะไรแย่นี้วนทีเที่ยวมาในอื่นในพี่น้องเลยคิดอะไดเอ่อคิดว่าก่อนแต่งงานนี่โบหอดหาข้างได้โบหอนหาข้างได้เมนคิดว่าก่อนแต่งงานนี่บ้ันเที่ยวมาบ้านสัลลัมพอนี่โบโบหอดหาข้างด้อพี่น้องเอ้ เือได้แต่ว่าทําอิดที่เพิ่นมาหาเนาะการนัดกันกานองพามีกะออกไปหาเพิ่นเนาะกานองพามีแต่กะต่อมาเพิ่นกะจะอ่มาหล่นอยู่บ้านข้างหนึ่งเนาะแต่เธอที่สองที่เพิ่นมาเนี่เพิ่นกะอ่บอกพ่อเมย์มาสู่ขอเลย่างสินะโดยเมีนบอกโดยจิตําได้เนาะแต่ว่าเพิ่นกะเอ่อที่ว่าจริงใจอยู่พี่น้องเลยคือจากกิ่ลมกันเนาะเพิ่นนัดว่าสองปีเนาะ ปีกัวเนาะตอนนั้นปีหนึ่งเนาะปีหนึ่งกับสิกับเล่าเนาะอันนี้คืออยากอยากบอกว่าอ่าวลานี้อยู่ฟังไทยเนาะตอนนั้นอยู่ไทยหปีโดยอยู่ไทยกับบุหูเพ่นสิกับมาบ้านหรือบัเนาะแต่ว่าพ่นกับอาหูจากเขาเด็กหนึ่งปีเนาะพ่นกับกลับมาบ้านเพื่อมาเพื่อมหานี่แหละประมาณนี้บว้โดยโดยโดยใจมหาสะพอนโดยตรงมี กันบูซันกับเมญ่าบเห็นหน้าลูกชายซ้ำเนาะว้าวลายแล้วเนาะว้าวแล้วกับเพื่อนเลยพี่น้องเลยว้าวเป็นกันเองเลยเด้อนี่ค่ะอันสิ่งที่ถามไปนี prayed, ika, board, ada, no. ่กับบังเถอกับโบโบเคยหูเนาะเพื่อนโบเคยเล่าให้ฟังอันนี้คือันมากร้านเนาะอันนี้คืออนมากร้านเาะอันคือเอาอ่าถือคาลมพี่น้องเลย ถิคารมเนาะลมในโทรศัพท์เนาะพี่น้องอหูจักกันผ่านเฟซบุ๊กเนาะกรถือคาอ่มในโทรศัพท์โอเคเนาะเดี๋ยวโบโยอกเลยพี่น้องเดี๋ยวสีวอาความจริงให้ฟังเนาะเป็นอย่างคือตัดสินใจเนาะใส่ชีวิตคู่ห่วมกันหลกัลกๆเลยก็คือหมักนิสัยใจคอเนะอาะหมักนิสัยแล้วก็ หมักในความจริงใจของเราเนาะเราจะเป็นคนเบาตรงๆเนาะแล้วก็บอกอคมคมถาวาเบาคำใดกับคำนั้นประมาณนี้เนาะ <Amen. S 1> โดยหมักคนที่จิตใจแล้วก็จริงใจต่อกันแล้วก็หมักในเขาเอวุฒิีภาวะเนาะโดยวุติีภาวะความเป็นผู้ใหญ่ของเรา <c oughs> แล้วก็อุดมการ์เนาะคือคล้ายๆคือกันพี่น้องเลยมักเห็ุคลิปมักเห็ุเอ่อมักโซเชียลเนาะ มาคิดคลิปแต่ทําอิดเนาะสารัมพรนี่มักบ่กะบ่ปานใดเนาะกะบ่ปานใดกะหลังจากที่ล่มกับอ้ายเพิ่นนี่แหละก็เลยว่าอ่าโอเคเนาะตัดสินใจเข้ามาในโลกโซเชียลเนาะเข้ามาในเขาเอิ้นว่าหยังก็ได้โลกโซเชียลเดียวกันนั่นแหละอ๋อโดยการตัดสินใจเข้ามาโดยแม่นกันบ่มีอ่าลันเนาะกะสิคือบ่มีสาลําพรที่แบบว่า ออกมาในสื่อต่างๆให้พี่น้องเห็นเนาะอันนี้ย่อมครับอ่าต้นสบับเกิดมาจากฝืนเนาะ <laughs> แล้วก็พืนก็เป็นคนที่ตั้งทรงไห้เนาะเป็นคนที่ตั้งทรงไห้แล้วก็เป็นเอฟซีเฮานํำเป็นเอฟซีทางบวพมีแล้วก็สารลำพรเนาะโดยเดันแ <c oughs> จงได้โตเนาะวันนี้ฮะเห<ล>็นวา ข้ไม้ตรงกันเมนเมนคมคิดตรงกันรงน <บ SAM> ดุงดยมักดุกนเมนบ้านยังสีขาขาอยู่แต่ว่ายังเก็บเงินอยู่ดุยตอนนี้คือขาดเงินทุนเนาะเนเมนเอาตรงๆงเลยคือขาดเงินทุนเนาะเพราะว่าเฮากะมีขาเสยใจอจัดงานเนาะมนเมื่อกี้นี่นดยกะเปิดจากการจัดงานเนาะขาสยใจดยกะเมื่อไรเติบก็เลยว่าพากัน เก็บเงินเนาะทรงนี้ก็เก็บเงินโดยเก็บเงินงเมน,นเก็บเงินเพื่ออยากสั่งอ่าเขาเอิ้นว่ายังงกาออยากค้าขายเนาะ้วก็เก็บเงินเริ่มต,ต้นสั่งเมนสั่งเป้าไม้เมนส่เปไม้มมีอะไรเพิ่มเติมจากสองจุดก็เป็นสามเป็นสี่จุดโดยเมนเมน ก็เลยว่าช่วงนี้ก็พากันเห็ดคลิปหน่อยเนาะเห็ดคลิปอ่าสิเป็นคลิปชีวิตประจําวันเดย์เนาะแล้วก็อ่าแะสิเริ่มเขาเอิ้นว่าจังได๋ก็ออกไปเริ่มโดยเป็นชีวิตประจําวันแน่แล้วก็โดยอันออกไปบางมีอันเขิ้นว่ามีเคสเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนมีนมีนตีเคสที่บ่ไก่นะบ่ไก่บ่ลออกบ่ลอกเนื้อจากเขตใกล้ๆนะโดยข้อนจะเด็ดไปกับน้องพามีนะ เมนเมนช่วบาลันซ์กัยเป็นคนหายกำลังใจเป็นคนตัดตอแน่แล้วก็เป็นคนเบิ่งคอมเมนต์แน่นะโดยเมนแต่ร่วมิ่นน้ำมนต์น้ำมันแน่บางเทื่อเพราะว่าซัพพอร์ตนี่เพิ่นสปอนเซอร์บ่มี่หัวยงาซะเนาะโดยเมนซัพพอร์ตสปอนเซอร์บ่มี่แน่น้องเอนน้องพามีน่ะคอมมี่พวกินเนาะเออสปอนเซอร์แม่นปะโดยคอมี่ก็เลยว่าแต่ใจของเฮา2คนน่ะมักปวดเออเชนญอะมักไม่ทาน ด้วยเม,มน,นด้วยคือซีมี่บมีกับเมนเดีย๋ยวไปมีหน่อยให้หน่อยแต่ก็มีลายแล้วก็ให้รายฮานะพี่น้องด้วยคือเขากับมีจิตใจที่แบบว่าอยากช่วยเหลืออยู่แล้วฮานะก็เลยว่าอ่าลงกันหน่อยเนาะก็เลย,ยลงกันโอเคเนาะคือเข้าสะดวกแบบเวียองงานแล้วฮานะเขากับไปคือเก่าพี่น้องเลยจังใดก็ยังสิได้ห่วทีมหรือห่วงานกำนองคือกำนองพมีเพิ่นคือเก่าเนาะเพราะว่าเบาล่านยังเสียด S <S <an> อยากเก็บสองสตูดิโอนะขอ,อบอลลั่นนี่ตัดเนี่ยตัดต่อได้ในคอมกับเป็นตัดเป็นในโทรศัพท์นี่ก็ยไงเป็นหนางยังง่าย,ยแต่สไลด์บอลลั่นกับ,บกสิบูดูเป,ป็นไเรเบียกหลายบางทีน,นะบางทีเบียกนี่เียกนั่นเนาะโดยพอบอลลั่นเห็ดเบียกหลายคนอยู่ทางมาเห็ดเบียกอยู่ใต้เห็ดเบียกเนี่ยบอลลั่นเห็ดเบียกอยู่บริษัทเนาะบริษัทอยู่กรุงเทพพุ้นเป็นเอกสารน,นะทุกคนเป็นเอกสารจดทะเบียนสมรสลาวไทย ดยนิซ่าติดตามผัวติดตามเมียเ well. well. like ดี๋ยวก็อ้วนสัศนสากคนลาวเป็นคนไทยสินะจอดีแต่งงานกับคนไทยดยก็มีการแปลเอกสารเป็นภาษาอังกฤษบางส่วนบาลั่นจะใส่สมองในหนึ่งนะโดียสินีเวียกเลยนะโดย้ามา้ออคือส่วนร้ายนี่เอ่อจะเป็นจะเป็นอันสาวล่าวบ่อย าวลาร้ายกว่าสาวลาาเมียไทยสาวเล่าวิหลาวเนุ่มไทยเนะา,า,นสา,านะสาว่วนลหลเนาะเป็นทีมงานใหญ่เป็นทีมงานทีมงานเ,าเป็นทีมในบริษทัทหาทีมใหญ่แต่พม่ากัมพูชาต่างหากอย่ที่จริงแล้วบริษัทนี้ครับสามประเทศหลกักๆประเทศลาวแล้วก็ประเทศพม่ากัมพูชาเรามากัาอเมริกาเป็นประเทศที่สี่เลยอเมริกาก็รับครับ หำเป็นกันเนาะโดยเด้อคนละทีมไฟทีมมันทีมเล่าเป็นบาลลาร์เนาะเป็นสายตรงมาจากบริษัทเลยเนาะโดยบุลลาร์เป็นนาบุนนับงคนบริษัทจะส่งเอกสารมาบอลลาร์จะแล่นเนาะแลนเอกสารเหรอได้มีหยาติพี่น้องการติดต่อมาหลาเด้อเปอร์โทรศัพท์เลยบอกเบอร์โทรเลยว่ายันว่ามีญาติพี่น้อง มีแฟนได้มีแฟนได้มีแฟนคนไทยตังเถอะ fc ิุนเบิงอยู่หะนะค่นอาจจะมีโดยได้ได้สองศนเกเจ็ดสามเก้าหาหกสองสี่เป็นบอทแอปเนาะเบอร์โทรก็ได้เนาะ0ูนย์สอง2 4เก้าเจ็ดสมสี่หสองสี่เลยเก้าเจดสามเก้าหาหกสองสี่ติดต่อมาได้ตัวติดต่อบริษัทก็ได้เนาะบริษัทพีนิกกี้เนาะเขียนเขาในติกต็อกเจนเบิร์ตนิกกี้ในเฟซบุ๊กเเป็นเป็นไอดอลผม ดอกกระดังที่หมดบริษัทก็ได้ดอกมันกำลังไม่แห้งเลยโปรโมทบริษัทได้ได้แบบนี้ไปหอดบริษัทเลยพี่น้องเอ้ยบบบนี้ะโย่เลยได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยบริษัทจดทะเบียนสมรสพีนิกกี้เนาะโดยบริษัทอยู่ฝั่งไทยเด้อพี่น้องเอ้ยแม้นแต่ว่าโดยแต่ว่าไอรันเพิ่นมาแลนเอกสารอยู่ฝั่งเราให้เนาะให้้พี่นองฝั่งเราโดยเม้นเก้าเดือนเกือบสิบเดือนอะ เมนเมนถามว่าฟังไทยนี่กับไปโบเดือนละเถื่อบ่อเรือสองเดือนอาจจะสองเดือนเถื่อหนึ่งโดยสองเดือนเราไปประชุมครั้งหนึ่งอยู่กรุงเทพเลยโดยอยู่กรุงเทพเมื่อไรอีสานเฮานี่อีสานนี่ไปตลอดเนี่ยอ๋อแมนเมนอาทิตย์ละสองครั้งอาทิตย์องครั้งหนึ่งเดี๋ยวแต่จบกีบฉันเนาะโดยแมนเมนปลาเห็ดแล้วก็เพื่นเลยพี่น้องไอ เพื่อนเลยผูซาบมักใหญ่ในวงเนี้ยเพื่อนเลยมีกบ้วยซาบ่กันเลยโดยไตอเลยนี่ด้มีแต่ว่าเกียมงานมืออื่นด้น้องซาอยู่กันสามคนเด้อพี่น้องเลยน้องชายเพิ่นอายอเนี่ยหนึ่งเนาะเขินก้องมีเพิ่นคืนกล้องคลิปนี้วอลั่นกับสี่วอลนําเอฟซีเนาะฟังลาวแล้วก็ฟังไทยหรือว่าจะอยู่ทั้งอเมริกาต่างประเทศก็ดีเนาะทั้งภายในต่างประเทศมืออื่นเอาบุญนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิมีคลิปตัดต่อลงให้เนาะขั้นพละกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามติดตามบอหลันหรือติดตามสภอนหรือน้องพามีเนาะอ่าน้องหักน้องแพงกขอให้ทุกคนเนาะมีความสุขความเจริญเนาะอ่าหาเงินหดาดใเงินหาทองหาทองขอให้มีดูกหลานคำคู่น้นำรวยสุขภาพแข็งแรงอะขอขอบใจจ้าเนาะอ่ะปิดคลิปดยอาจจะย ในคีม <ừ, S 1> <c ười> ีก <te le> uh, no ัจบคีไปเีนีเลยเ้อโดยโดยโดยฝากคนไลค์กดแชร์ให้กันเป็นกลังใจให้พี่เก่าเลยลืมนะนาไปแล้วเนาะโดยโดยโดขับใจได้โดย